สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองไปเบิร์สุขคนสุขคนพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็มาอยู่กรุงเทพแล้วพี่น้องเอ้ยกลับมาจากอันนั้นแล้วเนาะกลับมากรุงเทพวันนี้นะคะก็จะมาถ่ายคลิปนะคะ
เก็บไว้ไม่ได้นะเดี๋ยวงูมา
หลังจากที่กลับมาจากลพบุรีแต่เอกทำอะไรบ้างนะคะยังก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของพวกเรานะคะ เย่และที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องแม่น้องนามา Channel แล้วก็ช่อง ช่องอะไร ช่องลานีนุช Channel เห็นไหม มีช่องเยอะ ลืมช่องตัวเองแล้วนะคะท่านผู้ชมปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขาทำอะไรกันค่ะ ทีมงานของพวกเราตอนเย็นนี้นะครับไอ้สบายดี
สวัสดีพี่น้องสบายดีสบายดี
เห็นยังนั่นน่ะ
กินข้าว
กินข้าวอยู่วะกินข้าวก็ยังอ่ะนะ
เนี่ย
ระวังเด้อจ้ะมันระวังมันสิอันนั้นเด้อมันสิตัดกกมันได้นะแต่ระวังทอน้ำเด้อถ้าเอาอันนี้ทนทนทน
ตัดก็ได้พอสร้างยานยัง
ทนพี่น้องเห็นเหรอ
ตัดไฟก็ต่อไม่ได้
นี่โอ้จะระวังจะระวังกกอันนี้มันก็แห้งกำลังอันนี้มันกำลังป่ง
งูเด้อคอยจะบอกพวกเจ้าไว้
เออแดเขากับเบิ่งเอานี่แหละเนาะมันเจ้าเนาะ
ฝนตกมาเฮ้ยมาตามท่อน้ำเซ็ต
เออ
กระแจกระจาย
แม่นหันแหละจะก็ต้องเบิ่งเอาหันแหละตัดให้มันแป้นตัดเบิดเอาเด้ออ้ายเด้อบางคนก็ตัดเบิดโลดเดี๋ยวเดี๋ยวไปกวดซอยกัน
แบตมันน่าสิบ่พอดอก
เออเขาก็สากไว้สินะนี่
เนี่ยอยากไว้แบต
แนวตัดหญ้า
ก่อนเดียว
แนวตัดหญ้าในบ้านเนาะดีขนาดสากแบตบ่ต้องเปลืองน้ำมันช่วงนี้น้ำมันมันแพงอืมตัดจังซั่นแหละดีคักเฮ้ยอือหือสุดยอดพี่น้องเอ้ยนี่แหละทีมงานเฮาหลังจากกลับมาจากลพบุรีเดี๋ยวมาเบิ่งคนนี้ก่อนดีกว่าคนนี้เฮ็ดอิหยังอันนี้เฮ็ดหยังกินเนี่ย
แกงขี้เหล็กค่ะ
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กแล้วก็ใส่ไข่มดแดงที่นุ่นเอามาค่ะ
อืมอย่าบอกนะว่าสิแกงให้ขี้เหล็กใส่หน่อไม้
ไม่ใช่ จะเอาไว้กินกับน้ำพริก
เออ เออขอนละตกใจเบิดคิดว่าสิมากินสิมาใส่แกงหน่อไม้หัวหัวไอ้แกงขี้เหล็กใส่หน่อไม้มัน
อันนี้คือหน่อไม้ที่นุ่นดาวเอามาฝากนะคะจากลพบุรีนะคะ
เออ ให้มันละลายก่อนท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราก็มันสุกแล้ว แต่ว่าเราจะให้มันละลายน้ำแข็งแล้วก็จะกินกับแจ่ว
อืม นี่มาดูสิคะเฮ้ยอันน้ำมันมาว่าอันนี้ระวังเลยจะมันสิหกใส่พี่น้องแกงขี้แกงขี้แกงขี้เหล็กโอ้ยบรรยากาศตอนแรกๆก็สิสีประมาณนี้แหละพี่เจ้าเอ้ยไปไปเบิ่งน้ำกันน้องต่อยกับปัดกาเฮ็ดอีหยังอยู่อะนะอืมเออนะตัดหลุนหน่อยเนาะมันจึงเสียนี่
เก้า รถขึ้นใหม่
โอ้คนคนรถไปทางนู้นลูกรถไปทางนู้นเลยโอ้โหมาดูคนขยันขยันมากเลยนะเด็กชายณัฐกรคิดถึงจังเลยณัฐกร
เนี่ยดูเรื่องอะไรเหรอ
คิดถึงจังเลยสวัสดีครับ
แล้วคิดถึงทำไมเหรอครับ
ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปวัดก้าตั้งนานใกล้คิดถึงพี่โน้ตบ้างไหม
ก็ไม่ค่อยแล้ว
อ้าว
อ้าวก็เลยยังได้เจอกับพี่นุชต่อไงเพราะพี่นุชจะ
มีผลมีผลต่อไข่คน <laughs> อ่ะรถดีๆลูกรถดีๆ รถดีๆนะรถใส่ตะไคร้พี่นุชเยอะๆลูกอ้าวไม่เอาไม่เอาลูกทำดีๆเอามือเอามือเอามือใส่ตรงนี้เหมือนที่พี่นุชสอนอ่ะ ใส่ตรงนี้นี่อ่ะทำแบบนี้ เอาใส่ตะไคร้เยอะๆลูกตะไคร้มันต้องน้ำเยอะๆนะ นี่เห็นไหมพี่น้อง ภาพบรรยากาศ ตอนบ่ายสาม โมงครึ่งพี่น้องเอ้ย พากันเหตุการณ์เหตุงานเด้พี่น้อง คุณ สบายดี คุณสบายดี สบายดีโอ้ยเว้ายานแต่ดอกไม้ออกจากปากกะลีเนาะเฮ้ย เฮ็ดหยังอ่ะนี่ เฮ็ดหยัง
น่าสน
โอ้ยอย่าแต่จะเอาไผกันหนาชั่วคือกันเลยไผแต่
สวัสดีพี่น้อง ดังเกินไปบอกมันนะ
<laughs> กวาดไว้ใหม่
กอดไว้ไม้นำกันเด้อ
กวาดไว้ใหม่เด้อ นี่พี่น้องเอ้ยกวาดไว้ใหม่มาเด้อมาเด้อเฮ็ดงาน ก้า ก้าครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ต้องให้พี่นุชบอกเลยใช่ไหมรถเองเลยใช่ไหม หรือว่าพี่ต้อยบอก <laughs> หรือว่าใครบอก เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวพี่นุชจะไปถากหญ้าแล้วแต่ตอนนี้มันร้อนอยู่พี่นุชยังไม่ทำพี่นุชให้มันเย็นๆก่อน
ผักหญ้ายังไงเหรอ
ก็คือเอาหญ้าออกให้หมดลูกเดี๋ยวจะเตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวมาม่าพาไปข้างนอกพี่นุชก็จะซื้อเมล็ดมาปลูก นู่นลูกหนูฉีดตรงโน้นฉีดตรงโน้นให้มันดินมันว้ายคุณ ไม่เอาไม่เอาไม่เล่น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 นะคะ นี่ สิเริ่มปลูกผักแล้วแหละอีเจ้าเอ้ยพอบได้อยู่บ้านหลายมื้อมันแห้งเบิดพุ่น อือหือ อ่ะโอเคพอแล้วลูกเดี๋ยวไปปิดเอาก้าก้ารถรถถั่วพูพี่นุ่นหน่อยนู่นนู่นถั่วพูที่อยู่ในกระถางเออนั่นแหละนั่นแหละใส่น้ำเยอะๆหน่อยลูกใส่น้ำเยอะๆให้พี่นุชหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่หลายวันมันตายหมดแล้ว พี่น้อง อือหือ มาเบิ่งมาเบิ่ง เครื่องตัดหญ้าอัตโนมือ อัตโนมัติ นี่ โอ้ ตัดดีอยู่ดอกขนาดขนาดนาต้นหญ้าต้นมันใหญ่เนาะไอ้เนาะ มันตัดโอเคอยู่
ทำไมมากองเต็มสนิท
อยากเผาด้วยเนาะ แต่มันเผาบ่ได้มันอยู่กลางกรุงเทพมาเขาบ่ให้เผาดอก
บ่ต้องเผาดอกตักออกมาได้
อือหาพอ เห็นบ่ทีมงานพวกเฮา นี่ นี่เนาะเห็นเนาะ ที่ตัดหญ้าตัวนี้นุชดาวได้มาเพราะนุชดาวถ่ายงานให้เขานะคะ เขาก็เลยให้นุชดาวมา
เขากำไรเยอะแล้วเนี่ย
อืม
เขาได้เป็น่
นี เนาะใช้ได้ดีเลย
แสนละ ราคาแค่พันกว่าเองเนี่ย
แต่ใช้ได้ดีมากเลยเนาะ ถือว่าดีนะระดับนี้ถือว่าโอเคอยู่นะเนาะเธอเราไม่ต้องใช้น้ำมัน ก็ยังสิมีแดดสีจ้าๆอยู่ พู้น แต่ละคนก็สิเฮ็ดหน้าที่ของแต่ละคนไป
จะได้ไปถึงแกนโลกแล้วจะได้เกิดภาวะโลก
อ่าให้
ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ให้ให้รางวัลกินน้ำส้ม
อืม นี่พี่น้องเบิ่ง
ให้รางวัลนี้ก้าหน่อยครับให้ก้าหน่อยให้รางวัลเอก้าด้วย
อ้าย รู้สึกจะได้แน่บ่ได้อยู่บ้านตั้งหลายมื้อ
ก็ผูกพันทางนู้นมากกว่าครับผม
เว้าลาวก็ได้ เว้าลาวก็ได้
ก็ผูกพันทางคุณมากกว่าไงทางคุณมันธรรมศาสตร์มัน
อืม บ่เฮาเฮาเฮาได้เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะ
มีงานเฮ็ดหลาย แม่น
ได้ ได้เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่อยู่นี่เฮาบ่ อยู่นี่มันก็เฮ็ดแต่ว่ามัน มันพื้นที่มันแคบใช่บ่ เดี๋ยวเพิ่นได้ไปหั้นไปนี่
ยิ่งบ่หลายหรอกมีคนหนึ่งหน่อยก็ยังซอย
อืม เนาะ
ซอยไอ้ป้อนเราเบิ่งงัวยามแลงเอางัว
พี่น้อง เบาเสียงเบาย้านเจ้านายตื่น เพราะอาเหมอนอนอยู่พี่น้อง ไป ออดก้ามาช่วยพี่นุชกวาดไหม มาไหมครับ พี่น้อง พี่น้อง โพน ทีมงานเฮา